สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยวทั่วไทยวันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาที่ศาสนสถานแห่งหนึ่งครับที่ตั้งอยู่กลางธรรมชาติ และก็โอบล้อมด้วยขุนเขา ที่แห่งนี้เงียบสงบเลยทีเดียวครับเหมาะสำหรับใครที่อยากมาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาท่องเที่ยว ที่นี่ครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
คุณผู้ชมครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเดิมชื่อว่าพุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้วตั้งอยู่ณบริเวณเนินเขาในหมู่บ้านทางแดงตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมีผู้มีจิตศรัทธานะครับซื้อที่ดินถวายเพื่อก่อสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมแก่พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วไป เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเนื่องจากตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงใหญ่สลับซับซ้อนเป็นทิวเขาเรียงรายสูงตระหง่านดุจสวงสวรรค์บนยอดเขานั้นนะครับมีถ้ำอยู่ปลายยอดเขาซึ่งชาวบ้านนะครับเขาพูดต่อๆกันมานะครับว่าหลายคนได้เห็นลูกแก้วลอยอยู่เหนือฟากฟ้าแล้วกลับหายเข้าไปในถ้ำบนยอดผาชาวบ้านเชื่อนะครับว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาและต่างเชื่อถือว่าเป็นสถานที่มงคลมีความศักดิ์สิทธิ์และเรียกตามๆกันว่าผาซ่อนแก้วนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้เงียบสงบเหมาะมากๆครับสำหรับการพักกายพักใจทำชีวิตของเราให้ช้าลงสักบ้างมันก็ดีเหมือนกันนะครับที่นี่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสำหรับวันนี้เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ